สวัสดีครับพี่น้อง พบกับตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official ครับ บู๊ย ก็ได้ชิมแท้นะทาง ไปแล้ว สวัสดีครับ
รสชาติแบบ
ป้า คือได้บักลิ้นฟ้าแท้
ลิ้นฟ้านี่ อร่อยมากเลยครับ
บู๊ย
งูสิง หลอกหนังงูสิง
มื้อนี้อร่อยกว่าทุกวันนะครับ
เป็นหยัง
เพราะว่าเราเฮ็ดเด้ เราเฮ็ดเด้
เพราะว่า
มืออย่างนี้
ชูรสหมดขวดแล้ว
อุ้ย อย่าว่า
ต้องไปซื้อชูรสซื้อมา 10 โลหมดแหม เฮ็ดกับข้าวเทื่อเดียวแหม ค่อยเฮ็ดแหม ค่อยเฮ็ดแหม
มื้อนี้
ครูเปาดีครับ
อร่อยมากเลย เอาแซ่บมาซิม
ครูเปาดีครับ
หวานๆ สวัสดีค่ะ
เองนะครับ
ผัดกะเพราใส่น้ำตาล
มึงครับ มื้อนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ
เดี๋ยวๆ ซุมื้อมันบ่เป็นระเบียบบ่
มื้อแรกครับ
มื้อแรก
ระเบียบเรียบร้อยดี
บักหุ่งนี่คือบ่ต้องฝานเปลือกนะ เพราะว่ามันสารอันหล่อลื่นมันหลาย
กินเข้าไปหลายๆ โลด เขาลักเป็นกีดกัน เขาเสียใจหลาย
เนาะ
แม่
อีหยัง
ไปอัดลาด
แม่น ฉันเสียใจแฮง
ตอนเขาจะออกรถก็
เสียใจจังเนาะ
ไปเลย
เดี๋ยว
บอกกันแล้ว
เดี๋ยว
ลี
โอ้ ครับหลวงพ่อ เบิ่ง เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง แต่ย่านอยู่ นอนหลับบ่น้อข้อย
อยู่ใส่เนาะ
อยู่ข้าง ปตท. ครับ สวัสดีครับพี่แซมครับ สวัสดีครับ
อัตพล
มาแล้ว มาแล้ว
มาฮอดศรีสะเกษแล้ว
ศรีสะเกษ
ไปคุยนำเพิ่นอยู่ร้านค้าศรีสะเกษ
บ่ บ่ เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อ้ายหิวข้าว ก็กินข้าวไปเนี่ยแซม
เรียบร้อยแล้ว
กินไส ไปเดี๋ยว
ข้าวเบิดแล้ว ยังแต่ข้าวเหนียว ไปย่างไปเบิ่งตลาด
ข้าวหมดแล้วยัง
ข้าวเจ้าเบิดแล้วยัง
อ๋อ ก็บ่บอกให้สุด
ย่างเบิ่งตลาด ย่างเบิ่งตลาด เฮ้ย ไม่ใช่
อันนั้นมันเลยเด้อนั่น ฮะ อ้าย มันเลยเด้อนั่น
เอ๊ะ
เออ
ทำไมมันศรีสะเกษกิน ปกติกินหนังมานะ อาจจะสั่งกับเขาเลย
เห็นปะ
แม่กินอาหารตามสั่งได้บ่
เออ
เออ ก็บอกน่ารักดีเลยเนาะ
เอา
ฮอดมาศรีสะเกษแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องฮอดศรีสะเกษ
ไปเบิ่งข้างหน้าเวทีไป
ไปนั่ง
ไปเบิ่งไป
ครับ ปลอดฝนนะครับพี่น้อง
มันก็ตก 1,280 กว่าบาท รวมภาษีแล้ว
ครับ มาแล้ว บรรยากาศหลังเวที
ไอ้การแค่ครับ แม่นหม่องเจ้าบ่นั่น อยู่ทางศาลาน้อยน่ะ หม่องเจ้าบ่นั่น ไอ้นี่เลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ฮะ แจ้ง สอดแจ้ง แต่ว่าสิได้สอดแจ้งว่า
สิได้สอดแจ้งบ่
เป็นยังไง มันแจ้งซุมื้อเนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ อย่าตกกันบัดนี้ บ่ตก บ่ตก เออ
บอกเขาไปพ่อ
หยุดไปก่อน
พ่อ
ถ้าตก ตกกลางเว็นมื้อเด้อ โอเค โอเค
อันนี้คือโทรบอกพญาแถนบ่
โทรบอกพญาแถน อย่าฟ้าวตก อย่าฟ้าวตก มื้อยังตกตอน
อ๋อ เพิ่นเป็นพระอินทร์เลย
โอเค โอเค ตาม
ระดับพระอินทร์เลยนี่
ไอ้เนี่ย เรื่องของพญาแถนเนี่ย เดี๋ยวนั่ง
ระดับพระอินทร์นี่
โอ้ยพระอินทร์ก็คุยกับพระอินทร์ตัวเนาะ พระที่พระอินทร์เขาคุยกับพระอินทร์ตัวเนาะ
เออ
พวกกระจิกกระจอกที่คุยให้สแต็ก
ลุย
มันก็มองอยู่เจ้าแล้วมีหอดพัดลมส่วนตัว
บื้อ
ใช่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 นั่ง
ก็ได้ดีเนี่ยผู้ใดละนางนี่
เฮ้ยเจ้าภาพจัดให้ต้นตัวเลยครับ
ผู้ใด มานั่งนี่เนาะ
ฮอตดี ฮอตฮอต
บ้าเบาะร่องบ่
อุ้ย มีผู้ความประเด็น นี่
เออคือไว้บัด คือไว้บัด
อย่างอีกวะนี่
เทวดาเนาะ
เทวดา
โอ้ตกลงมาตกกัน
เอ้ยน้ำโมง
เป็นเทวดา
ไปเบิ่งเต็นท์เฮาเดี๋ยวผมไปหาเต็นท์เฮากัน ครับพี่น้อง กันทะลักครับพี่น้อง เลยตัวเมืองกันทะลักมา ประมาณ 6 กิโลเนาะบ่ไกลอยู่ไสเนาะเต็นท์ โอ้นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ ชันสวัสดีครับ รถล่างอยู่ไสเนาะนี่ ฮะ มาแล้วครับ มาด้วยกันนี่แหละ พุ่นครับเต็นท์เฮาอยู่สุดพุ่น
พระเอกแซ่บปะ
ฮะ เดี๋ยว
บ่ได้จ้างเอา
อยู่ไส
บ่ได้จ้าง
กางไปกางไปเอา
เอามีเงินจ้างเนาะ
กางไป
โอ้บ่ทันจ้างอยู่ครับถ่ายคลิปก่อน
ได้จักคลิปแล้ว
ประมาณเลย3 ทุ่มเด้
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ได้สี่คลิป
โอ้นอนบ้านเลยมื้อนี้
กำลัง
เมือบ้าน
โฆษณาอยู่
นี่
เฮ็ดหยัง
ติ๊กติ๊กติ๊กก็จะนะขีดขีดขีด
โฆษณาบ่ โอ้ยที่แรกบ่รู้มีแต่ถ่ายลงถ่ายลงบ่รู้เรื่องเลย
อย่าว่าแมคโครดึงอีกเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้ปลอดฝนนะครับ ให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้อง
ปาดยำแมงอีซ้อนอีกแล้ว บรรยากาศ ปลอดฝนครับพี่น้องมื้อนี้
บ่มีดอกฟ้าโล่งปานนี้
เออ
บ่มีฝน
มันไปนอนบ้านมื้อนี้แห้งๆ ไอ้กลับบ้านนำเขา
ฮะ อ้ายก็เมือบ้านนี่กัน
เอ้ย แค่นี้ วันไปงานเฟสติวัลมา โอ้ หิวข้าวเด้อบัดนี้
สดๆ เลยตอนนี้บ่มีฝน บ่มีว่าสิตกดอกครับ มาให้กำลังใจ
โล่งเลยเนาะฟ้า ครับพี่น้องบรรยากาศ
เป็นช่วงรถแห่บ่
ข้าง ปตท. มื้อนี้น่าสิได้เปลี่ยนสคริปต์ป่ะ ได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
บ่ได้ขึ้นหรอกครับ เพราะว่ารถแห่มา
แม่นบ่ ครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับผม อยู่ข้าง ปตท. น้ำเย็นนะ กันทรลักษ์ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาให้กำลังใจพวกเฮานำกันแล้วกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาลังมาไว้เต็นท์ เอาผ้าออกตากก่อนนะครับพี่น้อง
นั่งเฉยๆ นั่งแต่งหน้าเฉยๆ เปลี่ยนชุดปิดเลย
ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บรรยากาศหลังเวทีครับ กำลังเตรียมพร้อมครับพี่น้องครับ ใส่เนาะ พอดีไปเจอคุณ พี่ปานสวัสดีครับ พี่อันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สิหาหยังกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้า มันหล่อผมบ่ หล่อหลุดพี่น้อง จริงมันก็เป็นตาหลุดแต่โดนแล้วล่ะนะครับ